สวัสดีจ้า เพื่อนๆ เอฟซี สุผู้สุคนจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งเบี้ยผักจ้ะพี่น้อง เบี้ยผักที่จะไปปลูกอะจ้ะ เบี้ยกวางตุ้ง แม่บ้านสปาเพิ่นปลูกไว้จ้ะ เพิ่นว่ามันกำลังงาม มาเอาไปขยายแน่ว่าซั่น เอาไปปลูกแน่ว่าซั่น มาหย่อนเอาว่า <laughs> เพิ่นบอกมาหย่อนเอาต้นงามๆ ไปปลูกแน่ว่าซั่น เสียดาย แน่นตึดเลยจ้ะ กวางตุ้งจ้ะ ผักกวางตุ้ง เขาเจ้าปลูกไว้ ตอนนี้สปาเพิ่นปิดเนาะ ปิดประกอบการ ปิดป้ายไว้พร้อม ไปเบิ่งอีกหน้าหนึ่ง ออกมาเบิ่งผักจ้ะพี่น้อง พยายามสิย่างเฉียมๆ มื้อวานนี้เฮ็ดคลิปแล้วกล้องตีลังกา ตีหัวทิ่มหัวลงค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงคลิป อันนี้ก็อีกถาดหนึ่งจ้ะ เขาเจ้าเพาะไว้ คันมันใหญ่มาเอามาปลูกเด้อ ว่าซั่น <laughs> แม่บ้านเพิ่นก็ได้ เพราะว่าเห็นแม่บ้านชอบปลูกต้นไม้กินนะจ๊ะ บ้านอยู่เนี่ยจ้ะ ป้อมยาม เดี๋ยวจะไปหาสถานที่ปลูกอะ บัดนี้เบิ่งบรรยากาศ รถก็บ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์ ปกติคันเปิดเทอมรถจะติดจ้ะแถวนี้ บรรยากาศดีดีดี เข้าไปเบิ่งบ่อนปลูกผักจ้ะพี่เพื่อนๆ พยายามย่างเฉียมๆ ได้จ้ะ บ่ให้กล้องสั่น บ่ให้ภาพสั่น มื้อวานนี่เคลียร์พื้นที่ไว้แน่แล้วจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้เรียบร้อยดีจ้ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดต่อจ้ะเพื่อนๆ ย่างซ่าๆ นี่เข้ามาในหมู่บ้านจ้ะ ไปเบิ่งผัก ไปเบิ่งเบี้ยผัก แล้วก็สิเข้ามาเบิ่งบ่อนปลูกจ้ะพี่น้อง มื้อวานเฮ็ดไว้ อันนี้ปลูกหอมไว้ซื่อจ้ะ หอมจากตรงนี้อะจ้ะพี่น้อง หอมปลูกไว้ตั้งปีที่แล้ว ใหญ่มาใส่นี่ไว้แน่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเฮ็ดสวนจ้ะ เฮ็ดปรับปรุงหอมกระถางนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งว่าเพิ่นจะแห้ง แห้งเพิ่นก็บ่ตายหรอกจ้ะ ว่าแต่เฮาปรับปรุงเดี๋ยวเพิ่นก็งามคือเก่า <laughs> เบิ่งเด้อ หยุมทีเดียวเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาถอนหมดนี่จ้ะ ถอนแล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้ก็จะเอาไว้ปลูกกวางตุ้งที่ไปเบิ่งวังหันล่ะจ้ะ ที่เขาเจ้าเพาะไว้สองแปลง แปลงหนึ่ง นี่แปลงหนึ่งจ้า อู้ ดอกมะลิ ดอกมะลิเอาไปเฮ็ดลอยน้ำ โอ้ย รถกับข้าว ว้าว ดอกยอดสะเดาพี่น้องมึงดู แฮงตัดแฮงแตกเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย กำลังกินเลยจ้ะ ยอดสะเดางามๆ เบิ่งสวนจ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกบักนาวหลายหลาย เฮ็ดสวนจ้ะ เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้ก็เลยพาเลาะสักกันพุ้นน่ะจ้ะ ดอกบักนาว โอ้ย เริ่มบานแล้วจ้ะ ดอกบักนาวบานแล้ว งามอยู่ ดอกบักนาวหลายหลาย เริ่มเห็น แต่ก่อนนี่เพิ่นดอกน้อยๆ เหลียวบ่เคยเห็น ตอนนี้บานงามแล้วจ้ะ อันนี้เป็นหน่วยละ โอเคจ้ะ โอเค ดอกบักนาว ดอกบักนาวหลายเด้พี่น้อง จะเห็นบ่เห็นเนาะ แม่บ้านบ่ได้ใส่แว่นตา เหลียวบ่ค่อยเห็น แต่ก็ถ่ายไป <laughs> ต้นบักนาวจ้ะ ไปเบิ่งสับปะรดที่ปลูกไว้นะจ้า ปลูกไว้ 3 มื้อแล้วจ้ะ ปลูกไว้ 3 มื้อแล้ว ย่านฝนตกใส่ ย่านเพิ่นเน่าอยู่จ้ะ แต่ว่ามื้อฝนตกเอาโฟมมาครอบไว้จ้ะ บ่ให้น้ำเข้าไปในยอดเพิ่น ปลูกไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้กินบ่จ้ะ มือดูบรรยากาศพี่น้อง <laughs> ลูกหม่อนเริ่มจะสุกแล้วจ้ะ แต่ว่าลูกน้อยหน่อยเบิ่ง จ้อยๆ น้อยๆ ปลูกกล้วยก็จ้อยๆ น้อยๆ ปลูกหม่อนก็ลูกคือ เบิ่งนี่ ลูกเพิ่นน้อยหน่อย <laughs> ลูกเพิ่นน้อยบักคัก เห็นว่าจ้ะ หลายหลายอยู่ แต่ว่าหันลูกน้อยๆ หนึ่งจ้ะ เฮ็ดสวนกัน ว่านี่ออกมาถางต้นไม้ โอ้ย แมวนั่งถ่าจับนกอยู่ แมว เบิ่งสวนจ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะออกมาเฮ็ดบ่อนนี่อะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขอเฮ็ดคลิปสักเกิน อุ้ย เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาตัดหญ้าตัดหยัง ถางหญ้าถางดงพี่น้อง มีดพร้อม สิโละสถานที่นี่ <laughs> ปลูกต้นไม้จะหาฝนตกมาจะได้มีผักกิน แมวเข้าบ้านจ้ะ เบิ่งบรรยากาศเอาเนาะจ้ะเนาะ บักฮุ่งเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ เริ่มน่าสิเก็บได้แล้วจ้ะ เพราะว่าตูดเพิ่นเหลืองแล้วเนาะ อ้าว หมู่บ้านมีสี่หน่วย มื้อนี้หายไปหน่วยหนึ่ง เออ มีคนเอาไปแล้วมั้ง สงสัยพี่บ้าน แม่บ้านบ้าน แม่บ้านบ้านปลูกบักกะต้นนะจ๊ะ นี่เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ เก็บได้แล้วจ้ะ เก็บไปให้เพิ่นสุกเองนี่ บ่ซั้นก็ลอกกินเด้จ้ะ ก็ลอกกินนี่ แซ่บจ้ะ เพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็แซ่บ จำนี่ก็บ่มได้แล้วจ้ะ เก็บไปแค่สองหน่วยพอเนาะ โอ้ น้ำหนักดีดีพี่น้อง นี่ บ่มีบักฮุ่งตำแล้วจ้ะ มีแต่บักฮุ่งสุก บักถั่วก็มีหน่วยอยู่จ้ะนี่ หน่วยน้อยๆ บ่ทันได้ใหญ่ปานใด บักถั่วนอนอยู่นี่ มะถั่วอยู่ใต้นี่ กระเจี๊ยบจ้ะ ตำลึง ไปดูต้นมะระจ้ะ แม่บ้านเอามะระมาปลูกไว้ โอ้ นี่คนกวาด นี่จ้ะพี่น้อง ไปเก็บมะระมาแต่ในป่าพู้น สุดซอยจ้ะ เอามาปลูกไว้จ้ะนี่ จะได้บ่เข้าไปเก็บไกลนะจ้ะ เวลาอยากกิน <laughs> บ่ซั้นมุดเข้าไปเก็บในป่าในดงจ้ะ ลองเอามาปลูกเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ปรากฏว่าขึ้นจ้ะนี่ กำลังงามเลย มะระเพิ่นทนแล้งเด้จ้ะ บ่ต้องหดน้ำเพิ่นก็อยู่ได้ บ้านสปาบ่อน ติดกับกะสปา อาหารผ้ายางไปทางพุ้นละจ้ะ อ้อมออกนอกรั้วไป ถาดผัก ต้นบักขามก็มีได้ยาหมกอยู่ในนี่ กระทกลก กระทกลกนี่ดอกงามเด้อพี่น้อง เนี่ย ดอกเพิ่นสิงามงาม มักดอกกระทกลก โอ้ โอ้ บักฮุ่งค่ะ นะ ดอกสวยจ้ะ เออ มีผึ้งพร้อม ชอบดอกกระทกลกจ้ะ สวยดี ผักชูรส ต้นชูรสจ้ะพี่น้อง ดูบรรยากาศ ดูต้นไม้ ต้นไม้งามๆ ต้นดอกไม้ในบ้าน แต่ว่าร่วงน่าดูเลยพี่น้อง พาชม พาชมอะไรก็บ่ฮู้ ฮะ สายยางหยัง บ่ได้เอาไปไว้เด้ล่ะ มื้อวานนี่เห็นพวกใดบุนี่มาหยุมหยิมหยุมหยิมอยู่ในหั่น บ่แม่น ผู้ใดผู้นี่มาเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งหรอก เห็นได้ยินเสียงอยู่ นึกว่าเขาเจ้ามาเอาขยะ เอาบักหุ่งสุกไปไว้กินบ่ มันทันได้สุกแล้ว แต่ว่ามันเหลืองแล้ว เออ 3 มื้อก็ได้กินอยู่
ผักแป้นคือมาขัดคั่นส้ม
อุ้ย เขาตัดหมดแล้วตัว เหลืออยู่ถาดเดียว เอาบ่ เอาไปคั่นบ่
เอาเจ้าสิพ่อคั่นบ่ เจ้าตัดบ่
คุณเด้ ไปตัดเอาอีกก็ได้ มีอยู่ เดี๋ยวเอามาให้อยู่ในบ้าน คอยขี้คร้านเฮ็ดอยู่ดอก งานหลาย มันบ่หลาย คั่นกินโลด เดี๋ยวไปเอามากัน เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอาผักแป้นไปให้ <laughs> เอื้อยคนกวาดถนนเพิ่นไปคั่นกิน ให้เพิ่นไปอยู่เรื่อยอะจ้ะ เพิ่นคั่นกินเนาะ ในบ้านกินบ่ทัน ผักอยู่บ้านก็กินบ่หมดจ้ะ อันนี้รากมันจ้ะ ตัดออก อันนี้หัว เอามีดไปให้เพิ่นตัดนำ <laughs> ตัดนำนี่ เอาไปให้เพิ่นคั่นส้มกิน ได้กินอยู่เด้จ้ะนี่ พอได้ เอาเจ้ามาตัดเอาอีก ให้ตัดให้มันหมดเนี่ย มาตัดนะ เนี่ยข่อยตัดไว้แล้ว มึงไปตัดเอาอีกไป เออ โอ้ย เดี๋ยวข่อยตัดให้ก็ได้ค่ะนะ ข่อยตัดให้ก็ได้ ฮะ เพราะว่าข่อยสิตัดอยู่แล้วนะ นี่จ้ะ ตัดผักแป้นไปให้เพิ่น เหลือไว้ถาดเดียวจ้ะ แต่ว่าต้องตัดออก เพิ่นสิแก่ๆ จักหน่อยเด้อยาย บ่ คัดซื่อๆ เพราะว่าข่อยว่ามันสิแก่จักหน่อย ข่อยเลยตัดถิ่มเมิดเลยเนี่ย
ตัดเฮ็ดหยัง บ่แก่
มันแก่
มันบ่แก่ดอก
ไปว่า
มันหกให้ไป
ข่อยตัดถิ่มบักหลายเด้เนี่ย หางมันเนี่ย ดีแล้วพ่อเจ้า บ่ซั่นข่อยจักสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเด้ คันข่อยก็สิคั้นส้ม แต่ว่าข่อยบ่มีน้ำข้าวเจ้า ข้าวแช่
นึ่งข้าวเหนียวซื่อ
เด้อ นั่นแหละ ข่อยก็เลย เออ ไป
แม่นอีนี่บ่ มันมีซาเล้ง
บ่ นี่ นี่ นี่
นี่แล้วก็ผัว
ฮะ เขาไปแล้วติ
ซาเล้ง
ใส่หลายบ่ได้เงินนำ เขาจ่ายเงินเดือนบ่ล่ะ เหรอ กระดาษนี่ในบ้านยังมีอีกเด้ ข่อยบ่ทันได้เอาออกมาสิเด้ ข่อยย้านเจ้าเจ็บเมื่อย เออ มันรั่ว มันรั่วก็ใส่บ่ได้ คันมันรั่วใส่ไร ซ่อมประตูกัน